ไปดูพลุเผาบ้านคนไหมครับอย่าคิดว่าพลุมันทำลายล้าง อะไรต่อมีอะไรไม่ได้ไปดูเรื่องดังต่อไปนี้คืนวันเข้าดาว แต่คราวนี้เหตุเกิดที่นนทบุรี
อืม เมืองนนท์
แถวแถวริมคลองอ้อมบางกลาง
ริมคลองอ้อม ค่ะ
ริมคลองอ้อมบางกลางมีบ้านไม้เก่าๆอยู่พอสมควรนะ
อืม
ปรากฏว่าคืนวันเข้าดาวมีคนจุดพลุแล้วพลุมันไปตกที่ฝาห้องน้ำมันเป็นบ้านไม้
อืม มาตก ค่ะ บ้านไม้
ในบัดดลมันก็ลุกพรึบแล้วก็วอดไปสี่หลังเลย
ขนาดมีคนอยู่ในบ้านนะยังหนีตายต้องใช้คำว่าหนีตายเลยมันพรึบเร็วมากอ่ะ
วอดไปสี่หลังเลย
ใช่ค่ะ นี่เห็นภาพไหมคะเหตุการณ์คืนปี
คลิปบนจอณขณะนี้เป็นสิ่งยืนยันว่าพลุมันอันตราย ดังนั้นกำลังจินตนาการต่อ ย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ที่เขาใหญ่
โห ค่ะ
ประกายไฟจากพลุก็มีโอกาสที่จะเผาป่า ที่จะทำร้ายสัตว์ ที่จะทำร้ายผู้คน ได้เหมือนกัน
และโอกาสอาจจะเกิดไฟไหม้แบบนี้ด้วย แต่
บนจอสำนึกบ้างไหมบนจอเป็นฝีมือพลุนะ
มันมีหลายที่ด้วยนะที่เกิดบางแสนก็มีด้วยแล้วพหล57ก็มีจุดพลุเนี่ยแล้วมาตกที่บ้านคนน่ะแล้วก็เกิดเหตุแบบเนี้ย
เวรกรรม